สำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดพังงาจัดประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดพังงา เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 23 เมษายน 2553 นายวรพจน์ รัฐศรีมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดพังงา พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกภาคส่วนเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมเกษตรจังหวัดพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา ด้านนายชิงชัยเพชรพิรุณ เกษตรจังหวัดพังงา กล่าวในที่ประชุมว่า จากที่ได้มีการติดตามความก้าวหน้า การจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ในพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดพังงา ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม 2548 ที่ผ่านมา มีการจดทะเบียนแล้วจำนวน 386 แห่ง และมีสมาชิกรวมทั้งหมด 8,598 คนนอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้มีการประเมินศักยภาพของวิสาหกิจชุมชน การคัดสรรผลิตภัณฑ์ และกิจกรรมวิสาหกิจชุมชนดีเด่นในช่วงปี 2553 ซึ่งมีการมอบเกียรติบัตรในช่วงงานประจำปี และงานกาชาดจังหวัดพังงาประจำปี 2553 ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2553 ที่ผ่านมา จำนวน 38 วิสาหกิจชุมชน อีกทั้งยังมีการส่งเสริมสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน โดยการจัดฝึกอบรมด้านการเกษตร และการจัดฝึกอบรมอาชีพเสริมหลักสูตรต่างๆให้แก่ประชาชน มีการจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ในการทำกิจกรรมเพื่อให้เกิดการประสานและบูรณาการร่วมกับหน่วยงาน และองค์กรที่เกี่ยวข้องภายในจังหวัดให้เกิดการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายอย่างมีเอกภาพ รวมทั้งมีการประชุมถึงการพัฒนาด้านการตลาด และการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนอีกด้วย